อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บอยบอยแคมป์ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเช้า คนเขาก็เริ่มจะเก็บเต็นท์กันละ ที่เนี่ยเช็คอินได้ถึงเที่ยง ถ้าเลยเวลาก็ต้องจ่ายชั่วโมงละพันแน่ นั่นก็พี่บิ๊กไบค์มาโซโล่แคมป์คนเดียว เก็บเต็นท์เสร็จแล้ว รวดเร็วมากเลย ส่วนเรานั้น ก็นั่งชิลๆชมวิวกันไปก่อน เช้านี้กางออนนิ่งออกมาด้วย เพราะแดดเริ่มร้อนนิดนึง นั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่มองเห็นภูเขา เป็นอะไรที่สดชื่นมาก เพิ่มความสดใสให้เช้านี้ ด้วยการจิบชาเขียวร้อนๆสักแก้ว มาดูตรงนี้กันคุณผู้ชม เมื่อคืนเรานอนในรถ แต่พื้นดินที่นอนมันค่อนข้างจะเอียงนิดนึง ลูกพี่เขาก็เลยเอาสโลปมาวาง ปรับระดับความต่างพื้นให้เสมอกันมากขึ้น ก็เลยหลับสบายเลยเมื่อกี้เราได้ยินเสียงตอกตอกแตกแตก เราก็งงนึกว่าเสียงอะไร เป็นเสียงหนูน้อยพยายามจะตอกเสาเต็นท์เหมือนคุณพ่อเขาน่ะ ส่วนตอนนี้คุณพ่อก็พยายามจะถ่ายรูปลูกสาวอีกทีหนึ่ง น่ารักจังเลยอ่ะ สำหรับคนญี่ปุ่น การมาแคมปิ้ง ก็คือการได้มาใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัว เห็นแล้วก็มีความสุขดีจังเลย หลังจากที่เราพาน้องหมาไปเดินเล่น เราก็กลับมาที่รถบ้านของเรา ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันออกไปเยอะแล้ว เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านกับเขาบ้างละ ตอนนี้ทุกอย่างก็ใส่กลับเข้ารถไปอย่างเรียบร้อย ด้วยฝีมือลูกพี่ของเรานี่เอง
赤ベロがなくなるまで。ここの赤ベロがなくなるまで。
ลูกพี่เขาบอกว่าต้องหมุนให้สุดจนสัญลักษณ์สีแดงหายไป เรื่องจัดระเบียบก็ต้องยกให้ลูกพี่เขาอีกเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาเติม AdBlue เพิ่มไปอีกหน่อย รถบรรทุกใหม่ๆจะมีที่ให้เติม AdBlue เพื่อช่วยลดมลพิษด้วย คนกลับไปจะหมดละ แต่คุณผู้ชมสังเกตไหม ไม่มีขยะเลยสักชิ้น เราจะบอกว่าที่นี่ไม่มีถังขยะนะ ทุกคนต้องเก็บขยะกลับไปทิ้งที่บ้านเอง สุดยอดไปเลยเนาะ คนประเทศนี้นี่เขามีระเบียบวินัยกันจริงๆ ตอนนี้น้องสายลมยามเช้าของเราก็พร้อมจะพาเรากลับบ้านแล้ว เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สวยๆอีกที่หนึ่ง ทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่นี่เป็นยังไง แต่พอเดินข้ามสะพานมา ยังกะหลุดเข้าไปอยู่ในภาพวาดของศิลปินเลยทีเดียว น้ำใสมากๆเลยคุณผู้ชม ตรงนี้เขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า พอออกมาเราก็เจอที่ขายผักแบบ self-service หยิบเองหยอดเอง แถมกระปุกก็ยังน่ารักอีกด้วย นี่ลูกพี่ก็บอกให้เราถือถังไปใส่น้ำ จะไปใส่น้ำอะไรกันน่ะ โอ้โห นี่มันโรงงานอะไรปะเนี่ย ทุกคนตั้งหน้าตั้งตากรอกน้ำใส่ขวดกันใหญ่เลย เขาเชื่อกันว่าน้ำตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า น้ำนี้ก็คือน้ำแร่ธรรมชาติบริสุทธิ์แท้ๆ กรอกใส่ขวดเอากลับบ้านไปได้ฟรีไม่ต้องเสียเงิน ดูอย่างคุณตาคุณยายคู่นี้สิ ขนกลับไปเป็นคันรถเลย มีคุณป้าใจดีคนหนึ่ง เอาน้ำใส่ถ้วยมาให้น้องหมาเราด้วย บางทีเราก็ชอบลองชิมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของแต่ละที่นะ อย่างอันเนี้ยเป็นนมกล่อง อร่อยดีเหมือนกัน เห็นสถานที่แปลกๆ ดีไซน์เก๋ๆอย่างเงี้ย ทีแรกเราก็คิดว่าเป็นอะไรนะ ที่นี่เขาเป็นโรงแรม แล้วก็มีแคมป์ด้วย สามารถจะตั้งเต็นท์ได้ที่นี่เหมือนกัน แล้วเรามาทำอะไรที่นี่น่ะหรอ จะมาตั้งแคมป์กันอีกคืนหรือยังไง ไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม ที่เนี่ยเราจะมาอาบน้ำ ที่นี่เขามีออนเซ็นด้วย ก่อนจะกลับถึงบ้าน ก็ว่าจะแวะแช่ออนเซ็นให้สบายตัวสบายใจก่อน คืนนี้จะได้หลับสบาย แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่า พอเข้าไปข้างใน แทนที่จะได้แช่น้ำอย่างสบายใจ กลายเป็นว่าต้องมารับบทพี่เลี้ยงเด็กซะอย่างนั้น เรื่องก็มีอยู่ว่าตอนแช่น้ำอยู่มีเด็กน้อย2คนมาตีซีเล่นกันไปเล่นกันมา ให้เราจูงออกมาด้วยเลย นี่ค่ะ เจ้าหนูน้อยคนนี้แหละค่ะ สนิทกันเร็วมาก
これ食べれる？これ食べれる？
ん
はい。
え、
ちょっと待って、これ持ってて。これ持ってて。
食べれる？食べたら死ぬ？
死なない。
<laughs> 本当に。当に。
<laughs> <laughs>
<laughs> แล้วเจ้าสองหนูน้อย ก็ปีนต้นไม้โชว์กันใหญ่เลยอะ
であげる。
เก็บ ผลไม้อะไรมาให้เราก็ไม่รู้
お、お、お、お。
ดูดู นี่ลูกคนหรือลูกลิงอะเนี่ย
落ちた。
เจ้าคนน้องก็ไม่ยอมแพ้
おお。
จะปีนตามคนพี่ไปให้ได้
いいよ。
เอ้า ยังไม่ทันขาดคำเลยลูก
大丈夫？
大丈夫。
นั่น
で、ご飯食べないら、
ก็ยังอุตส่าห์เอามาให้เนาะ
もういい。
え？
น่ารักจังเลยเจ้าหนูน้อยเนี่ย
ご飯、これは晩ご飯。
いや、ご飯の上に乗っけて最後に食べたらいいじゃん。これ最後に食べておやつだから、これ。
あ、そうですか。うん、これ見て。
最後に。だから。 <laughs>
พอเห็นกล้องก็วิ่งมาดูกันใหญ่เลย ว่าด้านหลังกล้องเป็นยังไง
あ、一番美味しそうなの見つけた。うわ、
おー、気をつけてね。
来たかも。
แล้วทริปนี้ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าเราจะไปที่ไหน ตามไปดูกันนะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ